คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ใช้งานควรศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุน โดย channel นี้เป็นเพียงทีมผู้ใช้งานที่สนใจในด้านการลงทุน ไม่แนะนำให้ลงทุน หากท่านไม่สามารถยอมรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นได้ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงาน M.A.D Money All Day ครับ
วันนี้นะครับก็มีข่าวที่ เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่สะเทือนวงการของเกมแนว Oracle นะครับ เกมอย่าง CryptoMines นะก็ได้สิ้นสุดลงในวันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 8 ธันวาคมนะ สาเหตุที่เกมต้องสิ้นสุดลงนะครับ เนื่องจากว่า Reward ใน pool หมดแล้วนะครับ ก็เนื่องจากคนที่เข้ามาเล่นช่วงแรกๆนะก็แห่ถอนกัน ฝ่าเทคกันจน reward รางวัลหมดไปนะครับทำให้ผู้เล่นหน้าใหม่ๆเข้ามาทีหลังเนี่ยก็เรียกได้ว่ายังไม่ทันได้คืนทุนนะก็ทำให้ถอนออกไม่ทันนะครับ อย่าง แอดก็เหลืออีก 7 วันนะครับเทคก็จะเป็น0เนาะแล้วก็มี Eternal อยู่ 63 นะครับ หลังจากที่ตีดาวมานะ วันนี้ก็ไม่สามารถที่จะถอนออกมาได้แล้วนะ เพราะว่า reward หมด ส่วนกราฟตอนนี้ก็อยู่ที่ร่วงลงมานะจากเมื่อคืนเนี่ย 10 กว่าดอลลาร์นะครับ ตอนนี้ก็ร่วงลงมาทำ low ต่ำสุดที่ 2.2 ดอลลาร์นะ แล้วตอนนี้เหมือนมีขึ้นมาเป็น 4.46 นะครับ แต่ก็ไม่ได้ช่วยให้ เกมกลับมาดีขึ้นนะครับ ทาง dev เขาก็ได้พยายามเต็มที่แล้วนะว่าหลังจากที่ทาง dev เนี่ยเติม reward เข้าไปใน pool นะครับถึง 3-4 ครั้งเนาะก็ไม่สามารถที่จะพยุงเกมได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทางเกมก็ได้ประกาศออกมาว่าจะทำการปรับเปลี่ยนโครงสร้างเกม แล้วก็เปิดเกมใหม่ขึ้นมาที่มีชื่อว่า CryptoMines Reborn นะครับ ซึ่งเป็นเกมใหม่ที่จะเปิดในอีก 3 อาทิตย์ข้างหน้านี้นะครับ เขาก็แจ้งมาแล้วว่าผู้เล่นเก่าเนี่ยก็สามารถที่จะนำยานของตัวเองนะครับ ไปเปลี่ยนเป็นบัตรส่วนลดได้นะเขาก็นี่คือเป็นการช่วยเหลือของทาง dev เขาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีปรับเปลี่ยนระบบใหม่นะ ตรงนี้เขาก็จะบอกนะครับว่าก็จะมีค่า Tech 1% 2% นะครับ เอาเข้ามา แล้วก็ token supply ก็ยังจำนวนเท่าเดิมนะครับ นั่นก็คือ 5 ล้านโทเค็นนะ Reward Pool Liquidity Pool ก็โครงสร้างจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ Reward Pool 40% Liquidity Pool 50% นะ แล้วก็รูปแบบการทำงานของเหรียญนี้ก็จะเป็นอัตราส่วน 1 ต่อ 1 เทียบเท่า USDT เลยนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของการเปิดโหวตนะครับว่าทุกคนเนี่ยต้องการจะไปต่อไหมนะครับ ถ้าไปต่อทาง dev ก็ให้เลือกโหวตได้ 2 โหวตนะครับว่าต้องการที่จะไปต่อไหมถ้าไปต่อเขาก็จะทำเกมที่ 2 นะครับ CryptoMines Reborn มานะ แล้วก็สามารถที่จะนำยานเก่าไปเป็นส่วนลดเกมใหม่ได้นะครับ แต่ถ้าโหวต no นะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ dev เขาก็พยุงไม่ไหวแล้วนะเขาจะปล่อยให้ Reward Pool เหลือศูนย์เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการจบลงของเกม Cryptomines นี้นะฮะแอดก็ได้โหวตไปเรียบร้อยแล้วนะว่าโหวตตอบ yes นะครับ เพราะว่ายังไงก็คงต้องเดินหน้ากันต่อไปนะครับ ยาน MP 4091 Money All Day ก็ได้พักผ่อนในสถานที่ดวงดาวแห่งนี้นะ แล้วก็ไปเกิดใหม่เป็นดาวลูกไก่นะ <laughs> ใช่ ก็ไปเกิดใหม่นะครับ เป็นยานลำใหม่นะครับ ก็อาจจะใช้ชื่อเดิมนะ ก็เดี๋ยวมารอดูเกมใหม่กันนะครับว่า CryptoMines Reborn ทาง dev จะแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบการเทขายอย่างหนักของกลุ่มปลาวาฬยังไงนะครับ จะจัดการยังไงเนาะ ก็หวังว่าเกมใหม่นี้จะออกมาดีกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ช่วยให้ผู้เล่นเนี่ยได้สนุกกับการเล่น แล้วก็ได้ earn มีรายได้เข้ามาด้วยนะ ก็ยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับเกม CryptoMines Reborn นะ เดี๋ยวแอดก็จะมารีวิวเกมใหม่ให้ นะครับ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เพราะว่าอากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับเพราะยังไงก็เตรียมศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับ เกี่ยวกับเกมใหม่ที่จะมานะว่าจะรอดไหมนะ หลาย ๆ ท่านก็มองว่าไปต่อได้นะครับ มีระบบลูกเล่นหลายอย่างเลยนะ ทั้งมินิเกม ทั้งการ burn NFT ต่าง ๆ ที่ค่อนข้างจะเยอะขึ้นนะครับ ก็หวังว่าเกมหน้าน่าจะสนุกแล้วก็ทำเงินได้นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็มาอัปเดตเกี่ยวกับการปิดตัวลงของ CryptoMines ในคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมเป็นกำลังใจให้แอดนะครับ ยังไงล้มแล้วก็ต้องลุกให้ไวนะครับทุกคนแอดเองก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเช่นกันนะ แล้วไปเจอกันเกมหน้านะครับ สวัสดี Money All Day ทุกท่านครับ